พยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงบ่ายค่ะ บริเวณภาคอีสานตอนล่างตั้งแต่ตอนบ่ายวันนี้ ถึงตอนบ่ายวันพรุ่งนี้ มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ส่วนมาก บริเวณจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตร ต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าบริเวณภาคอีสาน ตอนล่าง ตลอดช่วงมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ โดยในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กันยายน มีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็วประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอให้ประชาชนในพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่ม ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก ทั้งนี้สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมจากสื่อสังคมออนไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียง แอปพลิเคชันและเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน